สวัสดีค่ะ มาเจออาจารย์ yasothara นะคะ มาทริปนี้นะคะจะเป็นลักษณะของการนำเสนอไม้มงคลนะคะ ไม้มงคลนี้คือเป็นตระกูลว่านนะคะ ที่ใช้สำหรับการนำมาประดับบ้านนะคะ โดยแท้จริงๆแล้วนะแต่เดิมนะคะ ก็จะเป็นไม้ที่เกิดอยู่ตามทุ่งไร่ปลายนาเกิดอยู่ตามป่านะคะ ตามเขาต่างๆ แต่ด้วยที่ต้นพืชเหล่านี้มีลักษณะสีที่สวยงาม มีลักษณะใบที่เป็นเขียวประประขาวหรืออาจจะเป็นเงินประเขียวนะคะ ดังนั้นฐานคติความเชื่อนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของการให้ความเชื่อว่าเป็นว่านเศรษฐีนะคะ ว่านเงินล้านนะคะ หรือว่านช้างเผือกในลักษณะเหล่านี้ ด้วยการที่มนุษย์ได้มองเห็นแล้วนะคะ ได้มีสีขาวนะคะ ประดับเขียวนะคะ เป็นใบที่มีความพิเศษชวนให้มองชวนให้ชม ดังนั้นนะคะคนรวยหรือคนมีอันจะกินแต่เดิมนะคะ ก็มักจะนำมาปลูกไว้ในกระถางเพื่อประดับบ้านให้เป็นที่นะใช้สำหรับเป็นที่รับแขกหรือเป็นที่นั่งเล่นนะคะ หรือเป็นที่ว่าความต่างๆนะคะ เมื่อมีการมาประชุมกันนะคะ ก็เกิดความผ่อนคลายนะคะ เกิดการเติมเต็มในบริบทนั้นให้เกิดธรรมชาติ เกิดความสวยงาม เกิดความน่าดูน่าชม หรืออาจจะพูดในเรื่องของภาวะปัญหาต่างๆ ก็อาจจะคลายความกังวล หรือคลายความตึงเครียดได้นั่นเอง ดังนั้นไม้เหล่านี้จึงถือว่าเป็นไม้ประดับเป็นไม้มงคล และอาจจะนำมาซึ่งความเชื่อว่าในเรื่องของความสำเร็จ หรือความมีเสน่ห์เมตตามหานิยม หรือความนิยมชมชอบก็ได้นั่นเองนะคะ ไม้มงคลค่ะ